โอเคสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้อาจารย์ อาจารย์อนุภาพไม่ค่อยสบายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาแทนตอนเช้า วันนี้เรามาคุยกันพี่น้องมีคำถามอะไรไหมในใจเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าหรือพี่น้องไม่เข้าใจหรือพี่น้องสงสัยหรืออยากจะรู้ ถ้ามีถ้าพี่น้องสงสัยพี่น้องก็เตรียมคำถามไว้แล้วถามเข้ามาได้เลย มันมีคำถามเยอะแยะที่อยู่ในใจของคน นะครับคำถามยอดฮิตที่เขาถามกันเรื่อยๆคือเรื่องเรื่องแรกที่ผมอยากจะไปก่อนนะ คำถามยอดฮิตที่เขาถามมาทุกคนก็คือเขาถามว่าถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดี ถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความยุติธรรม นะเป็นผู้ชอบธรรมเป็นพระเจ้าที่ดีทำไมพระเจ้าสร้างโลกนี้มาจึงไม่ทำให้ทุกคนเท่ากัน ทำไมมีคนรวยมีคนจน นะทำไมมีคน พิการคือเกิดมาเขาพิการอีกคนหนึ่งแข็งแรงบางคนเกิดมาในครอบครัวอย่างนี้อีกคนเกิดมาในครอบครัว ทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้ทุกคนเท่ากันหมดเลย ไม่ต้องมีคนจนให้รวยหมดเลยหรือไม่ต้องมีคนพิการก็ให้ดีหมดทุกคนแล้วก็ทำไมพระเจ้าไม่ทำอย่างนั้น อันนี้เป็นคำถามที่เขาถามแล้วเราสงสัยไหมก๊อฟสงสัยไหม สงสัยนะเอ๊ะทำไมพระเจ้าไม่สร้างดีๆไปเลยทำไมทำไมสร้างแล้ววุ่นวายไปหมดดูฆ่ากันสงครามรบกันโอ้โหข่มขืนกันติดยาอะไรสารพัดเพราะเขาเกิดมาจนเขาก็เลย ทำสิ่งผิดๆอะไรต่างๆนะอันนี้คือความคิดของคนคิดเป็นอย่างนั้นเขาก็ถามว่าถ้าพระเจ้าดีจริงทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้มันดีๆเลยโอเคคำตอบของเราเดี๋ยวผมจะตอบนะให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน พระบิดาเจ้าเรารักพระองค์เราขอขอบคุณพระองค์ในความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับข้าพระองค์ในการแบ่งปันพระวจนะของพระองค์เพื่อพี่น้องจะเข้าใจในคำถามต่างๆความคิดต่างๆที่อยู่ในสมองเราอธิษฐานฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน โอเคคำถามเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคำตอบก็คือเมื่อพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้างอาดัมฮาวาถูกไหมดีไหมเขาดีไหมเขาสมบูรณ์ไหม เขา perfect เขาสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วพระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนอาดัมฮาวาไหม คือมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก แข็งแกร่งที่สุดในโลกสวยที่สุดในโลกหล่อที่สุดในโลกนะก็คืออาดัมและฮาวา พระเจ้าอยากให้มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนอาดัมฮาวาไหม อยากไหมอยากพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเป็นเหมือนกับเขา นะพระเจ้าสร้างโลกอย่างดีไหมสะอาดทุกอย่างดีไหมดี นะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องปัญหาก็คือที่มันเกิดความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดความยากจนที่มันเกิดการพิการที่มันเกิดความไม่เท่าเทียมมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากมนุษย์เอง ลูกหลานของอาดามคือพวกเราก็เป็นลูกหลานเขานะพวกเราเป็นลูกหลานของอาดามและฮาวา ลูกหลานของอาดามและฮาวาทิ้งพระเจ้า ถูกไหมเขาทิ้งพระเจ้าเวลาเขาทิ้งพระเจ้าปุ๊บเขาเลือกทำอะไรเขาบอกเขาจะเดินตามทางเขาเองเวลาเขาเดินตามทางเขาเองก็คือเขาก็ทำชีวิตในแบบของเขาเอง เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยความยากจนพิการต่างมาจากไหนก็มาจากการที่มนุษย์ทำขึ้นเองทั้งนั้นไม่เกี่ยวพระเจ้า เขาเดินไปถึงเขาก็เลี้ยงลูกแบบใหม่ อ่ะเลี้ยงลูกแบบใหม่เขาก็ดื่มเหล้าเข้าไปอ่ะ ดื่มเหล้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะสุขภาพที่พระเจ้าเคยสร้างไว้ดีมันเริ่มเสียแล้ว เขาสูบบุหรี่เข้าไป เขาใช้ยาเสพติดเข้าไป ลูกหลานเขาเป็นไงครับก็เริ่มแย่ลงออกลูกมาเป็นครับลูกสมองไม่ดีแล้ว เอาพ่อติดยาลูกออกมาเอางงงสมองไม่ดีแล้ว หลายครั้งแม่เขาเองเวลาเขาคลอดเขาทำอะไรครับเขาไม่อยากจะมีลูก ใช่ไหมเขาไม่อยากจะมีลูกเขาทำอะไรครับเขากินยาทำแท้ง เขากินยาเพื่อให้ลูกแท้งปรากฏว่าลูกไม่แท้งออกมาเป็นไงครับพิการ หลายครั้งเวลาพ่อแม่เขาอยู่ด้วยกันเขาทำอะไรครับพ่อติดยาเอาแล้วแม่ทำอะไรแม่กินเหล้า แม่ดื่มเหล้าขณะที่ตั้งท้องอยู่ลูกมาเป็นไงครับพิการมาจากพระเจ้าไหม พระเจ้าไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้มนุษย์เองเขาทิ้งพระเจ้าแล้วเขาเลือกทางเดินของเขาเวลาเขาเลือกทางเดินเขาสภาพชีวิตก็เป็นแบบนั้น ทุกสิ่งเขาวุ่นวายหมด มีคนยากจนเกิดขึ้นพระเจ้าเวลาพระเจ้าสร้างอาดามและฮาวาพระเจ้าต้องการให้เขาเป็นเหมือนกับพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้นตลอดพระเจ้าจึงมีต้นไม้แห่งชีวิตในสวนเอเดน เข้าใจไหมครับในสวนเอเดนมีต้นไม้ใช่ไหมสองต้นถูกไหม มีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้แห่งความตาย กินแล้วจะตายต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้แห่งชีวิตกินแล้วจะมีชีวิตอาดามฮาวาเลือกกินต้นไม้ต้นไหนเขากินต้นไม้แห่งความตาย พระเจ้าต้องการให้เขากินต้นไม้แห่งชีวิตถ้าอาดามและฮาวากินต้นไม้แห่งชีวิต โลกก็จบเลยครับ โลกก็จะเป็นดีหมดเลยทุกคนจะแข็งแกร่งหมดทุกคนจะไม่มีไม่มีความตายอีกทุกคนจะเป็นอมตะหมดเลยโลกจะไม่ฆ่ากันแบบนี้จะไม่มีความยากจนจะไม่มีการพิกงพิการจะไม่มีเกิดขึ้นเลยทุกคนจะเป็นเหมือนอาดามและฮาวาต้นแบบที่พระเจ้าสร้างหมดเลยนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ แต่มนุษย์เองครับเขาไม่เอาพระเจ้า มนุษย์เองเขากบฏต่อพระเจ้าไม่เอาเราไม่ต้องการพระเจ้า พระเจ้าก็ยังมีใจเมตตาเขาทิ้งพระเจ้าเขาด่าว่าพระเจ้าโอ้พวกคนโง่ถือพระเจ้า แล้วเขาเดินตามทางเขาเองเมื่อเขาเดินตามทางเขาเองครับชีวิตจมไหม เกิดปัญหาขึ้นพระเจ้าไม่เกี่ยวนะครับ เขาเอาเหล้าเอาบุหรี่ข่มขืนเขาทำทุกสิ่งสารพัดเที่ยวเตร่กลางคืนไม่หลับไม่นอนทำงานแบบไม่หลับสมองเบลอหมด เวลามีลูกมาเป็นครับลูกก็แย่ลงแย่ลงด้อยลงด้อยลงด้อยลง โลกก็เลยเต็มไปด้วยครับคนป่วยเห็นไหมครับคนป่วยพระเจ้าไม่ได้สร้างเขาทำกันเอง ทำไมโลกจึงเกิดความวุ่นวายทำไมพระเจ้าไม่สร้างดีๆทำไมมีพายุพระเจ้าไม่ได้สร้างแบบนี้ มนุษย์ทำลายทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้าง เพราะความโลภของมนุษย์พี่น้องเห็นไหมเชียงรายโดนแรงเพราะอะไรครับเมื่อก่อนเชียงรายเป็นป่ามีต้นไม้ไปซับน้ำวันนี้เขาโลภเขาตัดป่าเขาเผาป่าแล้วเขาพยายามลุกป่าลุกป่าแล้วมาปลูกพืชจบเลยครับ ไม่มีต้นไม้ซับน้ำเวลาฝนมามันลงเป็นอะไรครับเป็นโคลน ลงมาจากภูเขาเลย ระบบธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างอย่างสวยงามเสียทั้งหมด ผลไม้ที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าสร้างอย่างดีแอปเปิลสร้างอย่างดีส้มสร้างอย่างดีเข้ายาฉีดเร่ง แล้วขายออกไป แล้วคนกินเข้าไปเป็นไงครับ ป่วยสิครับ แข็งแรงต่อไปไหมไม่แข็งแรงแล้วมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากมนุษย์ทำเองมนุษย์ทำทุกสิ่งเองจนโลกเป็นแบบนี้จึงมีคนรวยมีคนจนมีคนป่วยมีคนพิการมีคนทุกสิ่งทุกอย่างเพราะ เหตุเดียวเพราะมนุษย์ทิ้งพระเจ้า เพราะมนุษย์ไม่เอาพระเจ้า และเขาเลือกว่าพระเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับเราเราจะเลือกเดินตามทางเราเองและเขาจะเพิดไปเดินตามทางของเขา ถ้าคนเขาไปอยู่ในบ้านเราเนี่ยแล้วเขาไม่นับถือเราอะ ถ้าคนเขาไปอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแล้วเขาไม่นับถือเราเนี่ย เราใช้เขาอยู่ในบ้านไหม เราจะไล่เขาออกจากบ้านใช่ไหมโอ้จะไม่นับถือเธอเธอไม่ให้เจ้าของบ้านเราจะไล่เขาจากบ้าน พระเจ้าน่ารัก พระเจ้าไม่ได้ไล่เขาออกจากบ้าน พระเจ้าไม่ได้ทำลายเขา พระเจ้าเขาอยู่ในโลกเขาไม่เอาพระเจ้าพระเจ้าเขาอยู่ในโลกพระเจ้าให้อากาศหายใจเขา พระเจ้าให้อาหารเขาพระเจ้าให้ทุกสิ่งกับเขา แต่เวลาเขาป่วยเขาไม่สบายว่าอ้าวทำไมพระเจ้าสร้างมาแบบนี้ พระเจ้าไม่ได้สร้างแบบนี้ เข้าใจไหมครับมนุษย์ทิ้งพระเจ้าแล้วพระเจ้าต้องไปตามดูแลเขาไหมโอ้อย่าป่วยนะอ่ะอันนี้อันนี้นี่พระเจ้าต้องตามดูแลเขาไหมเขาเลือกทางเดินแล้วเขาบอกว่าเขาจะเดินเองเขาไม่เอาพระเจ้ามันก็จะเดินตามทางของเขาเขาก็ เป็นไงครับชีวิตก็เละเทะกลายเป็นคนยากจนบางคนจนแล้วก็ยิ่งจนไปอีกบางคน การเลี้ยงลูกก็ผิดไปจากพระเจ้าหมดวิธีลูกเป็นไงครับเกเร ฆ่ากัน สงครามกันเกิดขึ้นอะไร เพราะความโลภของมนุษย์ เนี่ยสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยที่รบกันเนี่ยยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมาจากสองคนตัดสินใจของสองคน คือใครครับ ประธานาธิบดีของยูเครนประธานาธิบดีของรัสเซียสองคนเขาตัดสินใจ รัสเซียอยากจะได้ดินแดน ก็รบกัน คนตายไปไงครับไม่เกี่ยวกับทหารต้องออกไปรบเขาไปตาย เกิดจากความโลภ ความบาปของมนุษย์สองคนคนตายวันนี้เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วครับ เป็นแสนแล้ว เพราะสองคนนี้สองคน พี่น้องอันนี้เข้าใจไหมครับ โลกที่บอกว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมพระเจ้าสร้างมาทำไมสร้างแบบนี้พระเจ้าสร้างดีแล้ว แต่มนุษย์ทำลายทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้าง มนุษย์เร่งต้องการให้ต้นไม้ออกเร็วก็ใช้ปุ๋ยแบบพิสดาร ซึ่งปุ๋ยพวกนั้นใส่เข้าไปแล้วมันฆ่าคนครับ เห็นไหมครับเขาใส่ปุ๋ยเข้าไปแรงๆแล้วเป็นไงไอ้คนปลูกไม่กล้ากินอ่ะ พี่น้องไปดูคนบนภูเขาสิครับเขาปลูกอะไร เขาปลูกอะไรแดงๆ ฮะ ไม่ใช่ไอ้ไอ้แหลมๆแดงๆดู แครอท คนบนดอยเขาปลูกแครอทแต่เขาไม่กล้าทานแครอทอ่ะทำไมอ่ะคุณปลูกเองไม่กล้ากินต้องมาไปขายคนอื่นกินเพราะมันอัดยาเต็มที่เลยครับ เขาอัดยาเต็มที่ไม่ได้ยาฆ่าแมลงแต่เป็นยาเร่ง ทั้งฆ่าแมลงทั้งเร่งทุกสิ่งทุกอย่างอัดเข้าไปเต็มที่เขาไม่กล้ากินอ่ะ แล้วพอคนอื่นก็ซื้อไปแล้วไปกินเพราะชอบสวยๆ ขอเอาสวยๆนะไปเลือกถ้าไม่สวยโอ้ยเจ้านี้ไม่สวยเราไม่เอาเอาสวยๆเอาสวยๆก็เสร็จสิครับ ถ้าไม่สวยบางทีดี นะใบไม้ไอ้ไอ้ผักถ้ามันมี มีรูๆบางทีมันดีเพราะมันมันมีแมลงแสดงว่ามันไม่มียา แต่คุณจะเอาแบบสวยๆแบบหืมเป่งๆงามๆเลยงามๆงามๆก็เสร็จสิครับ แมลงยังไม่กินเลย แมลงยังไม่แตะเลย แล้วคุณกินเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มนุษย์ทำเองทั้งหมด พระเจ้าบอกว่ามนุษย์ทิ้งพระเจ้าพี่น้องดูหนังสือโรม ดูหนังสือโรมบทที่หนึ่ง เขาเลือกเดินเขาเองเขาปฏิเสธพระเจ้า โรมบทที่หนึ่งเราดูข้อสิบเก้าผมจะอ่านนะ ผมจะอ่าน บอกว่าเหตุว่าเท่าที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่ในใจเขาทั้งหลายเพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดสำแดงแก่เขาแล้ว คือพระเจ้าแต่ว่ามนุษย์ทุกคนรู้แล้วมีพระเจ้า ไม่รู้จะไม่รู้ รู้แล้ว พระเจ้าใส่ความรู้เรื่องพระเจ้าในใจมนุษย์ทุกคนนั่นเป็นเหตุว่าทำไมมนุษย์จึงแสวงหาต้องมีศาสนา ถ้าไม่มีพระเจ้าถ้าไม่เขาถ้าเขาไม่รู้ว่ามีพระเจ้าเขาจะไม่สร้างศาสนาขึ้นมา พี่น้องดูสารพัดสัตว์สิครับมันไม่มีศาสนา สุนัขมีศาสนาไหม วัวควายมีศาสนาไหม เป็ดไก่มีศาสนาไหมไม่มีพวกพวกนั้นน่ะเป็นสัตว์เป็นสัตว์เขาไม่รู้ว่ามีพระเจ้า แต่พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าใส่ความรู้เรื่องพระเจ้าในใจมนุษย์แล้วมนุษย์ทุกคนรู้ว่ามีพระเจ้าเขาจึงต้อง เวลาทำบาปแล้วก็ไม่สบายใจก็เลยตั้งศาสนาขึ้นตั้งศาสนาขึ้นเห็นไหมแล้วก็นี้เป็นพระเจ้าของเรานะโอเคเราสร้างศาสนาขึ้นนี้เป็นพระเจ้าของเรา นั่นคือเขาก็ตั้งศาสนาขึ้นเพราะเขารู้มีพระเจ้า คนอยู่ในป่าไหมครับไม่มีใครบอกเรื่องพระเจ้าเขา เขาก็มีศาสนาของเขาเขาถืออะไรพี่น้องดูตุ่ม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 ถือผีมาเขาก็ต้องมีศาสนาของเขาเขาคิดว่าผีเป็นพระของเขาเขาก็ถือผี เพราะนั่นคือมนุษย์ทุกคนรู้มีพระเจ้าแล้วพระเจ้าตรัสอย่างนี้เท่าว่าเหตุว่าเท่าที่จะรู้จักพระเจ้าก็แจ้งอยู่ในใจเขาทั้งหลายแล้วพระเจ้าสำแดงให้กับเขาแล้วพอตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาสภาพที่ไม่ปรากฏของพระเจ้าคือฤทธานุภาพอันถาวรเทวสภาพของพระเจ้าก็ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาทั้งหลายไม่มีข้อแก้ตัวเลยคือพระเจ้าแต่มนุษย์รู้แล้ว โลกนี้แหละเป็นพยานต้องมีผู้สร้าง สารพัดสัตว์ที่สร้างมันต้องมีผู้สร้างพี่น้องคิดว่าอยู่ๆหมาจะโผล่มาจากดินคู่แรกเหรอ หมาคู่แรกโผล่มาจากดินเหรออยู่ก็มียีราฟคู่แรกโผล่มาจากดินเหรอ มันต้องมีคนสร้างครับ วัวควายก็ต้องมีคนสร้างไม่อยู่ๆควายโผล่มาจากดินเดี๋ยวมันอยู่ๆหมาโผล่มาจากดินแล้วก็ผสมพันธุ์กันกลายเป็นหมา วัวควายก็โผล่มายินผสมพันธุ์กันแล้วกลายเป็นวัวควายพี่น้องคิดว่ามันทำได้เหรอ ธรรมชาติมันมันฉลาดเหรอ มันสร้างทุกสิ่งเป็นตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียตัวโอ้โหมันเก่งขนาดนั้นธรรมชาติ มีผู้สร้างแน่นอน ระบบของโลกทุกอย่างพระเจ้าแต่ว่ามนุษย์ทุกคนรู้แล้วว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างแน่นอนมันเกิดขึ้นเองไม่ได้โลกใบนี้ร่างกายอันของเรามันเกิดขึ้นเองไม่ได้อัศจรรย์มากร่างกายเรา มันเกิดขึ้นเองไม่ได้เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ของโลกนะของโลกนะผมว่าของโลกเลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์ของโลก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่อว่ามีพระเจ้าทำไมครับเวลาเขาผ่าตัดมนุษย์เขาไปดูตับไตไส้พุงเขาไปดูแอนติบอดีการต่อต้านโรคการรักษาโรคต่าง ในตัวของร่างกายมนุษย์ระบบของเลือดระบบของหัวใจการเต้นหัวใจเขาบอกโอ้โหมันมีมันเกิดขึ้นเองได้ มีผู้สร้างแน่นอนมันเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในตัวของเรา มีผู้สร้างแน่นอนไม่มีทางเกิดขึ้นเองได้เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ของโลกกาลิเลโอเชื่อพระเจ้าเห็นไหมครับเซอร์ไอแซคนิวตันเชื่อพระเจ้า โรเบิร์ตบอยเชื่อพระเจ้าคือสารพัดนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเขาเชื่อพระเจ้าหมด เพราะอะไรครับยิ่งพิสูจน์ยิ่งเชื่อยิ่งพิสูจน์ยิ่งเชื่อกาลิเลโอนะวันหนึ่งเข้ากล้องส่องดูดาว พอก็เห็น ดาวบนท้องฟ้าเขาคุกเข่าลงเลย ขวนี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างแน่นอน เห็นไหมครับเพราะอันนี้ก็คือพระเจ้าแต่ว่ามนุษย์ทุกคนรู้แล้วมีพระเจ้า ตั้งแต่สร้างโลกมาแล้วสภาพที่ไม่ปรากฏของพระเจ้าก็ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่มีข้อแก้ตัวเลย เห็นไหมเวลาคุณทำบาปเยอะๆคุณต้องไปทำบุญหน่อยเพราะคุณไม่สบายใจ อ้าวทำไม ก็ไม่มีพระเจ้านี่ ทำไมต้องไม่สบายใจด้วย ทำไมต้องไปทำบุญซะหน่อย ทำชั่วเยอะเอาใจใจไม่ดีแล้วทำชั่วเยอะมากเลย ต้องไปทำดีหน่อยทำไม เพราะมนุษย์รู้จะมีการพิพากษา มนุษย์รู้ความบาปจะนำเขาไปสู่การพิพากษาถ้าเขาไม่เชื่อนะ เราจะเดินไปเรื่อยไม่ต้องสนใจอะไรทำบาปทำชั่วทำให้สุดทำให้สุด มีคนอย่างนี้ไหม ไม่มี เพราะมนุษย์รู้จะมีการพิพากษาข้อยี่สิบเอ็ด เพราะถึงแม้เขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า เขาหาขอบคุณไม่แต่กลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระจิตใจของเขาโง่เขลามืดมัวไป เขารู้มีพระเจ้าแล้วแต่เขาไม่ได้ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าที่ทรงสร้าง ไม่ขอบคุณ กลับคิดในสิ่งที่ไม่ไม่ไม่เป็นสาระคิดอะไรไม่เป็นสาระ เขารู้มีพระเจ้ามนุษย์รู้ว่ามีพระเจ้า แต่ทันที่เขาจะแสวงหาพระเจ้าที่สร้างโลกและสร้างทุกสิ่งเขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระคิดอะไรครับพี่น้องดูข้อยี่สิบสอง เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาเขาจึงกลายเป็นคนโง่ไปโอ้ยเรามีปัญญาพระเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระพระเจ้าเป็นเรื่องโง่เขลาเราฉลาดเราเป็นคนฉลาดเรามีปัญญาเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก เขาก็พูดว่า เขามีปัญญาแต่พระเจ้าแต่ว่าเขาปัญญาของเขาทำให้เขาโง่เขลาไปเพราะทำเพราะทำอะไรยี่สิบสามเขาเอาสง่าราศีของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับอะไรมนุษย์เห็นไหมครับ เขาเขาต้องการพระเจ้าเอาไงดีเอาไอ้นี่แหละ อาจารย์เบนี่แหละ ตอนสมัยเป็นมนุษย์ทำตุทำดีมากสอนสั่งอะไรดีเอาพอเขาตายปุ๊บเอาสร้างรูปปั้นขึ้นมาหลวงพ่อเบ เอามนุษย์มาเป็นพระเจ้า คุณอลิสาเป็นผู้หญิงที่ดีมากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนยากจนชอบช่วยเหลือเด็กกำพร้าพอเขาตายปุ๊บ เอาสิ เจ้าแม่อลิสาตั้งขึ้นมาเลยศาล ใช่ไหม พระเจ้าอันนี้คือความคิดไร้สาระของเขาเขาเอามนุษย์ตั้งขึ้นเป็นพระเจ้าเห็นไหมครับเขาเอาสง่าราศีของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับมนุษย์รูปนะ รูปมนุษย์ที่ต้องตาย ทำอะไรอีก สร้างสัตว์ขึ้นกราบไหว้บูชาเห็นไหมครับ สร้างรูปนกสัตว์สี่เท้าสัตว์เลื้อยคลานกราบไหว้งู กราบไหว้พญานาค กราบไหว้อะไรอีกช้าง นะและ สุรินทร์เขาไหว้แรดนะ นครปฐมก็ไหว้สุนัข ใช่ไหมพี่น้องอยู่นครปฐมอ่ะเขาไหว้อะไรสุนัขอ่ะ โอ้โหมีสุนัขอยู่แล้วคนไปคุกเข่าลงโอ้โยนย่าเหล โปรดช่วยข้าพเจ้าครอบครัวมีความสุขด้วย เขาไปอธิษฐานขอให้สุนัขช่วยเขาให้มีความสุข ขอให้บ้านข้าพเจ้าโชคดีนะข้าพเจ้าทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จ หมาเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วยดู ไหว้จอมปลวกเห็นไหมครับ จอมปลวกมนุษย์ไปไหว้จอมปลวกเอาผ้าพันโอ้โหจอมปลวกช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวเรามีกินมีใช้ เจ็บป่วยก็ไปบนบานศาลกล่าวกับเจ้าพ่อจอมปลวกดู พระเจ้าแต่ว่าเขาคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระจิตใจเขาเลยโง่เขลาไปเขาเอาพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มาแลกเป็นงูไหว้งู สัตว์เลื้อยคลาน มาเป็นพระเจ้า ปัญหาอยู่ในข้อยี่สิบสี่เนี่ยทำไมเลยครับ เอาพี่น้องช่วยอ่านข้อยี่สิบสี่พี่น้องจะรู้ทำไม ข้อยี่สิบสี่ จึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติอุลามกตามราคะตัณหาในใจของเขา ให้กระทำสิ่งซึ่งน่าอัปยศทางกายต่อกันและกันโอเคพระเจ้าทำอะไรครับเวลาเขาทำแบบนี้พระเจ้าปล่อย คือพระเจ้าไม่ได้ฆ่าเขานะ พระเจ้าไม่ได้ทำร้ายเขาแต่พระเจ้าโอเคเมื่อเธอไม่เอาเราเขาไม่เอาพระเจ้าเขาบอกเขาจะเดินทางเขาเองเขาจะไหว้สุนัขเขาจะไหว้นู่นไหว้นี่พระเจ้าพระเจ้าก็ปล่อยปล่อยคืออะไรครับ ปล่อยมือจากเขา เวลาพระเจ้าปล่อยนี่แหละครับ สิ่งต่างก็เกิดขึ้น ความบาปเกิดขึ้นมาในชีวิตของพวกเขา การสมสู่ก็ผิดปกติไป การกินผิดปกติไป การดื่มผิดปกติไป การใช้ยาฆ่าแมลงผิดปกติไปชีวิตความเป็นอยู่ทุกอย่างผิดปกติไปเขาไม่ต้องการลูกเขาพยายามจะทำแท้งลูกผิดปกติไปลูกพิการคนนั้นออกมาพิการคนนั้นตาบอดคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ผิดปกติไปเพราะอะไรครับมาจากพระเจ้าปล่อยมือพระเจ้าโอเคถ้าเธอไม่เอาเรา เธอไม่ต้องการจะเชื่อเราเธอไม่ต้องการจะเดินตามเราโอเคเธอไปตามทางของเธอ พระเจ้าปล่อยมือคือให้เขาเดินไปตามทางของเขาชีวิตเขาก็เละสิครับ เวลาเขาเดินไปตามทางเขาเขาคิดเองทำเองเขาจัดการทุกอย่างเองเขาเอายาฆ่าแมลงใส่ในอาหาร เนี่ยพี่น้องระวังนะลิปสติกอ่ะผู้หญิงอ่ะ เมื่อเช้าข่าวมาเนี่ย ลิปสติกอ่ะอย่าไปซื้อถูกๆมาทาปากแมวนะ เป็นมะเร็งในปากเลยนะกูจะเป็นมะเร็งโหมันผลิตน่ากลัวมากโรงงานนรก ผลิตลิปสติกสวยมาก เขาเตือนแล้วเขาบอกลิปสติกถูกๆอ่ะที่อยู่ตามท้องถนนนะอย่าไปซื้อใช้เห็นไหมมาจากใครมนุษย์เขาโลภเขาอยากจะได้เงินเยอะๆเขาก็ใช้วิธีทางลัดเอาของปลอมเอาของอันตรายเอาสิ่งที่อันตรายให้กันและกัน ความพินาศเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าปล่อยมือ เวลาพระเจ้าปล่อยมือความบาปเกิดขึ้น ตกลงพี่น้อง สิ่งต่างๆที่พี่น้องบอกมันไม่ยุติธรรมมาจากพระเจ้าป่ะ ไม่ใช่มาจากใครครับ มาจากตัวเขาเอง ไม่ต้องโทษพระเจ้าเลย มาจากตัวเขาเองเห็นไหมครับ มาจากการเลือกทางเดินของเขาเอง เขาเลือกจะไม่เรียนหนังสือเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรเขาก็ตกงาน พอเขาลำบากปุ๊บลูกเขาออกมาเป็นไงครับลูกก็ลำบากไหมลูกก็ลำบากครอบครัวก็ลำบาก พอลูกเห็นพ่อเป็นอย่างนี้ลูกก็ติดยาลูกของลูกจะลำบากไหมก็ยิ่งลำบากไปกันใหญ่ก็เละเทะไปกันใหญ่โลกใบนี้มันจึงเละไปหมด ทุกคนอยากจะได้เร็วเมื่อได้เร็วไม่ได้เอาการค้าจะทำไม่เป็นทำไงก็ขโมยดิ จึงต้องมีคุกต้องมีตารางไว้ขังคน เกิดเป็นการขโมยเพราะว่าโลภอยากจะได้เร็วๆแต่ฉันไม่อยากจะเรียนฉันอยากจะทำหาเงินแบบเร็วๆนั่นก็เป็นอันตรายต่อเขา เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มาจากมนุษย์เองโอเคนี่เป็นข้อแรกคำถามยอดฮิตที่คนถามตลอดว่าโลก ที่พระเจ้าสร้างทำไมพระเจ้าไม่สร้างดีๆ ทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้มัน ทุกอย่างเสมอภาคทำไมจึงมีคนรวยคนจนทำไมจึงมีคนนี้คนนั้นตกลงคำตอบคือนี้ เข้าใจยังครับ เข้าใจแล้วเพราะนั้นคำถามนี้หมดไปพระเจ้าไม่ได้สร้างแบบนี้ พระเจ้าไม่มีวันสร้างแบบนี้ โอเค เรามีเวลาอีกนิดเดียว ใครอยากจะถามอะไรไหม มีใครอยากจะถามอะไรไหม มีอะไรที่สงสัยเกี่ยวพระเจ้าไหม สงสัยจริงๆสงสัยทำไมเป็นอย่างนั้นสงสัยทำไมเป็นอย่างนี้มีไหมครับ คือเวลาอีกนิดเดียวผมผมจะเลิกแล้ว คำถามสองนะ ที่ท็อปฮิตนะ ใครสร้างพระเจ้าเนี่ย จริงๆมนุษย์เนี่ย คือคุณนะยังไม่ คุณเห็นสิ่งสารพัดในโลกคุณยังไม่รู้เลยว่าโลกมายังไงใครสิ่งสารพัดถูกสร้างขึ้นยังไงวันนี้คุณไปถึงเอาไปไกลถึงขนาดถามว่าแล้วใครสร้างพระเจ้าโอ้โห นี่ถามไม่ไกลเลย จริงพระเจ้าไม่ธุระของเราที่จะถามว่าใครสร้างพระเจ้าแต่ก็มีคำตอบ ถ้ามีคนสร้างพระเจ้าแสดงไอ้นั่นต้องใหญ่กว่าพระเจ้าถูกไหม เวลาโมเสสถามพระเจ้าว่าข้าพเจ้าโมเสสจะไปปลดปล่อยอิสราเอลออกจากอียิปต์ใช่ไหมเขาถามพระเจ้าพระองค์ชื่อว่าอะไร พระเจ้าเดี๋ยวไปบอกเขา ชื่อของเราเนี่ย คืออะไร คือผู้เป็น ผู้เป็นจะมาปลดปล่อยท่าน โอ้ชื่ออะไรนะ ชื่อผู้เป็นเราร้องเพลงนะผู้เป็นผู้เป็นเห็นไหมเราร้องเพลงนะผู้เป็นนะ พระเจ้าไปบอกเขาผู้เป็นมาปลดปล่อยท่าน หรือถ้าถ้าเป็นภาษานั้นก็คืออะไรพระเยโฮวา พระเยโฮวา จะปลดปล่อยท่านคำว่าเยโฮวาคือผู้เป็น ผู้เป็นหมายถึงอะไรครับ ไม่มีวันเกิด ไม่มีวันตายพระองค์ทรงเป็นอยู่ตลอดนั่นคือพระเจ้า ถ้ามีคนสร้างพระเจ้าคนนั้นก็เป็นพระเจ้าพระเจ้าแต่ว่าไม่มีผู้สร้างพระเจ้าพระเจ้าเป็นอยู่และพระเจ้าเป็นอยู่ตลอดเป็นพี่น้องดูในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อแปด วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อแปด นี่คำถามยอดฮิตนะคำถามที่สองจริงมันมีเยอะแหละคำถามที่ยอดฮิตอ่ะ สร้างมนุษย์มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราจะค่อยทยอยตอบวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อแปด พระองค์ตรัสว่าอะไรครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา โอเคอัลฟาคือตัวอักษรแรกของภาษากรีก โอเมกาเป็นตัวอักษรภาษาเอ่อตัวอักษรสุดท้ายของภาษากรีกก็คือตัวแรกกับตัวสุดท้ายพระองค์แต่ว่าพระองค์เป็นนี่แหละ อัลฟาเป็นเป็นอันแรกและเป็นอันสุดท้าย พระองค์แต่ว่าพระองค์เป็นอะไรเป็นปฐมเห็นไหมครับเป็นการเริ่มต้นและพระองค์เป็นอะไรเป็นอวสาน ผู้ทรงเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อนผู้จะเสด็จมานั้นและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดนั่นคือพระเจ้าเป็นอยู่อยู่แล้ว ไม่มีใครสร้างพระเจ้าพระเจ้าเป็นอยู่พระเจ้าเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับไม่มีใครสร้างพระเจ้าพระเจ้าเป็นอัลฟาโอเมกาพระเจ้าเป็นปฐมและพระเจ้าเป็นอวสาน เป็นการไม่มีการเริ่มต้น พระเจ้าไม่มีการเริ่มต้นว่าเอออยู่ๆเกิดพระเจ้าขึ้นไม่มีพระเจ้าเป็นอยู่แล้ว และพระเจ้าก็จะอยู่ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ แล้วก็เราทั้งหลายเหมือนกัน วันนี้เราถูกสร้างขึ้นพระเจ้าสร้างเรา แล้วเมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าเมื่อเจ้ารับเชื่อเราเจ้าจะเป็นเหมือนเรา คือเวลาเรารับเชื่อพระเจ้าเราจะเป็นอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ ไม่มีวันตายเลย เราจะอยู่กับพระเจ้า ตั้งแต่เราเชื่อ เวลาเราตายจะอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์แล้วจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจไม่มีการสิ้นสุดไม่มีวันตาย เป็นนิจกับพระเจ้าผู้ที่เชื่อในเราก็มีชีวิตนิรันดร์ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าใครสร้างพระเจ้า ไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์หน้าที่ของมนุษย์คือถามว่าฉันเป็นคนบาปจะทำไงเพื่อฉันจะไม่ต้องตกนรกเนี่ยหน้าที่เราต้องถามแบบนี้ ใครสร้างพระเจ้ามันเกินที่เราจะรู้หน้าที่เราคือเราต้องรู้ว่าเอาฉันทำบาปทุกวันฉันเป็นคนบาปเนี่ย ฉันตายฉันจะทำไงใครช่วยฉัน ฉันตกนรกแน่นอน ฉันทำบาปฉันต้องตกนรกแน่นอนใครจะช่วยฉันพ้นจากนรกนั่นคือคำถามที่เราต้องถามตัวเอง แล้วพระเจ้าตรัสว่า มหาพระองค์ พระองค์รักเรา พระองค์จะไถ่บาปให้กับเรา พระองค์ตายบนไม้กางเขนพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์ พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อช่วยให้เรา รับโทษบาปของเราบนพระองค์เพียงแต่เราเชื่อในพระองค์ความบาปทั้งหมดที่เราทำมาไม่ว่าจะบาปแรงขนาดไหนบาปมากขนาดไหนพระองค์จะลบล้างเราทำให้สะอาด เราจะสะอาดบริสุทธิ์เมื่อพระเจ้าชำระเราด้วยพระโลหิตของพระองค์เวลาพระเยซูเข้ามาประสูติไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้ามาเกิดนะ คือพระเจ้าเป็นอยู่แล้วพระเจ้าสร้างทุกสิ่งแต่ที่พระเยซูเข้ามาเพื่ออะไรครับ ที่พระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เพื่ออะไรครับไม่ใช่เพื่อจะเริ่มต้นของของพระเจ้านะเพราะก่อนพระเยซูมาพระเจ้าเป็นอยู่แล้ว แต่ที่พระเยซูเข้ามาเกิดเพื่อประสงค์เดียว เพื่อจะช่วยมนุษย์ให้รอด จากความบาปของเรา เพื่อถ้าเราเชื่อในพระองค์ยอมต้อนรับพระองค์ให้เป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราพระองค์จะยกโทษบาปให้กับเราพระองค์จะล้างเราให้สะอาด เราจะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากความบาปทันที เราจะเข้าเป็นครอบครัวของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเวลาเราตายเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจอันนี้เหมือนอาดัมและฮาวาอะไรไหม ถ้าเขากินต้นไม้แห่งชีวิตเขาจะเป็นอย่างเราเนี่ย คือจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจเขาจะออกลูกออกหลานและอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจแต่เพราะว่าเขาพลาด นี่เป็นสิ่งที่เขาเสียใจฉันไม่น่าทำเลย ทำไมมีต้นไม้แห่งชีวิตฉันไม่ไปกินทำไมฉันเลือกกินต้นไม้แห่งความตายในสวนเอเดนทำไมทำไมนี่คือสิ่งที่มันอยู่ในสมองของเขาทั้งสองคนทำไมทำไมฉันเลือกกินต้นไม้แห่งความตายทำไมทำไม และนำความตายมาสู่โลก ทำไมฉันไม่กินต้นไม้แห่งชีวิต เพื่อฉันจะได้ชีวิตเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบ โอเคมีอีกไหม แต่ต้องสั้นๆนะถ้ามีเพราะหมดเวลา มีอีกไหมครับ โอเคถ้าพี่น้องพี่น้องมีคำถามพี่น้องเก็บคำถามไว้ บางทีเราจะมีอย่างเงี้ยนานๆทีเพื่อให้พี่น้องบางทีมันอัดอั้นตันใจอาจารย์เทศไม่ถึงสักทีฉันสงสัยตั้งนานแล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะเทศฉันสงสัยสงสัยจะถามอาจารย์ฉันก็กลัวเดี๋ยวอาจารย์หาว่าฉันดูถูกพระเจ้าหาว่าฉันดูหมิ่นพระเจ้า พี่น้องต้องถามครับ ถ้าพี่น้องสงสัยทำไมพระเจ้าทำแบบนี้ทำไมทำไมพี่น้องต้องถามครับ ไม่มีใครโกรธพี่น้อง มันมีคำตอบแน่นอนพี่น้องต้องถามเลยซาตานมันชั่วพระเจ้าสร้างมันมาทำไมอ้าวเนี่ย ต้องถามออกมา ซาตานมันเป็นผีพระเจ้าไปสร้างผีมาล่อลวงมนุษย์ทำไมอ้าวพี่น้องต้องถามสิครับเห็นไหมพี่น้องต้องเก็บคำถามพวกนี้ในใจเราจะตอบข้างหน้าวันนี้ไม่ตอบหมดเวลาโอเคขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนเลยครับเราจะอธิษฐาน พระบิดาเจ้าเราขอโมทนาสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกัน ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้เราเข้าใจในพระองค์เข้าใจถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อพวกเราและมีต่อมนุษย์ทุกคน เราอธิษฐานสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน